สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ จงอางเผือก บิ๊กไซส์ ตะลึง งูจงอางเผือกยาวกว่า สี่ เมตร ออกจากป่า บุกบ้านคน หนีกู้ภัยตกบ่อร้าง ตะลึง งูจงอางเผือกยาวกว่า สี่ เมตร ออกจากป่า บุกบ้านคน เสียงเลื้อย เหมือนคนลากกิ่งไม้ใหญ่ หนีกู้ภัยที่มาจับจนตกบ่อร้าง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรังสี กำลังช่วยกันคล้อง งูจงอางเผือกตัวใหญ่ยาวกว่า สี่ เมตร ที่ตกลงไปในบ่อร้าง ข้างบ้านชาวบ้าน หลังจากชาวบ้านพบงูแล้ว แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาจับ งูหนีตกลงไปในบ่อร้าง เจ้าหน้าที่ต้องช่วยนำขึ้นมา ก่อนนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โดยนายเฉลิมชัย ใจหนัด อายุ ห้าสิบสอง ปี เจ้าของร้านอาซานจักรยาน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ ถนนภูมิ จรดล ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา ขณะที่ตนนั่งซ่อมจักรยานให้ลูกค้าอยู่ภายในร้าน และแม่นั่งอยู่บนแคร่ข้างร้าน ซึ่งแม่ได้ยินเสียงเหมือนคนลากกิ่งไม้ใหญ่ จึงตามหาว่าต้นเสียงอยู่ทางไหน เมื่อหันไปเห็นข้างร้าน มีงูจงอางเผือกตัวใหญ่กำลังเลื้อยอยู่ จึงได้เรียกตนออกมาดู ตนและลูกน้องจึงออกมาดู เห็นเป็นงูจงอางสีขาวเผือกตัวใหญ่กำลังจะเลื้อยไปบนถนน จึงเดินตามและถ่ายรูปไปด้วย โดยพยายามสกัดห่างๆ ไม่ให้เลื้อยขึ้นถนน กลัวอาจจะเกิดอันตราย ทั้งงูและคนที่ขับรถไปมา งูจึงเลี้ยวหัวกลับไปในป่าข้างร้าน และไปนอนอยู่ใต้ต้นมะม่วง ซึ่งมีทางมะพร้าวแห้งทับถมอยู่ จึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิธรรมรังสี เพื่อให้มาจับงูดังกล่าว เจ้าหน้าที่มองไม่เห็น จึงใช้ไม้เขี่ยดู งูตกใจเลื้อยหนี และหล่นลงไปในบ่อน้ำร้าง ข้างบ้านตนเอง ซึ่งเป็นบ่อน้ำเก่าที่ไม่ได้ใช้มานานแล้ว เจ้าหน้าที่จึงพยายามใช้บ่วงคล้อง แล้วนำขึ้นมาได้อย่างสำเร็จ ก่อนนำใส่กรงขึ้นรถ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เจ้าของร้านอาซานเล่าให้ฟังอีกว่า แถวนี้จะเจองูมาหลายครั้งแล้ว โดยเฉพาะงูเหลือม ส่วนใหญ่เป็นงูเหลือมที่มาขโมยกินแมว ก็ให้น้องๆจากมูลนิธิธรรมรังสีจับไปปล่อยป่า ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง และอากาศร้อนมาก งูอาจจะลงมาจากเขา ซึ่งอยู่ด้านหลัง เพื่อมาหาน้ำและอาหารก็เป็นได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ